สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Most News ประจำวันอังคารที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาเรียนรู้ข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันค่ะ กับดิฉันนิสนาวณีสอนค่ะ
ผมวิชัยวรธานีวงศ์ครับ
ค่ะ วันนี้ สิบห้า เมษายนยังอยู่ในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวนะคะอาจารย์เทศกาลมหาสงกรานต์นะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าข่าวสารของเรานั้นไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ ก็มาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามความรู้กันอยู่เสมอ
และเทศกาลแห่งความสุขประเพณีขึ้นปีใหม่แบบไทยๆแบบนี้
ค่ะ
เข้าใจว่าช่วงนี้คงจะมีหลายๆท่านเริ่มเดินทางกลับแล้วดังนั้นดื่มไม่ขับเมาไม่ขับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
และถ้าจะให้ดีนั้นลองใช้แอปพลิเคชันตรงนี้
ค่ะ
ทาง NECTEC เขาอุตส่าห์คิดค้นพัฒนามาให้กับพวกเราทุกคนได้ใช้นะครับกับ Safemate นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะไปพูดคุยนะคะ กับทางด้านของดรเฉลิมพล สายประเสริฐนะคะ นักวิจัยจาก NECTEC นั่นเองนะคะ มาให้ข้อมูลดีๆ รวมถึงแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ
รวมไปถึงนะคะ อาจารย์คะเรื่องของการจำ
ฮะ
เอ่อ กำจัดนะคะ ลูกน้ำยุงลาย ยุงนี่น่ากลัวมากนะคะ
อืม แน่นอนทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีปัญหาพวกนี้ก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการแก้ปัญหานี่แหละครับ
นะคะ ใช่แล้วนะคะ ก็ติดตามกันได้ในช่วงแรกของเรากันเลยค่ะ คุณผู้ชมกับช่วง Most on the Move ค่ะ
เริ่มต้น Most on the Move นะครับกับข่าวคราวที่น่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้กับการเดินทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
ปกติในช่วงเวลาของการเดินทางตั้งแต่เริ่มต้นเทศกาลมหาสงกรานต์จนกระทั่งวันนี้เข้าใจว่าหลายๆท่านกำลังเดินทางกลับแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือทำอย่างไรให้การเดินทางนั้นปลอดภัยทั้งไปและกลับ
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับทาง NECTEC เขาได้เปิดตัวแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า Safemate นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ระบบปฏิบัติการ Android และก็ iOS นะครับเพื่อที่จะให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการขับรถสร้างความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นข่าวนี้น่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับทางศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยหน่วยงานวิจัยสารสนเทศการสื่อสารและการคำนวณเขาได้เปิดตัว Safemate ครับเป็นแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS เพื่อที่จะรณรงค์ในการขับขี่ปลอดภัยสำหรับคนขับรถทั่วไปและรถสาธารณะ โดยดรจุฬารัตน์ตันประเสริฐ ผู้อำนวยการหน่วยงานวิจัยสารสนเทศและการคำนวณ และดรเฉลิมพลสายประเสริฐ นักวิจัยหน่วยวิจัยสารสนเทศการสื่อสารและการคำนวณ ได้นำผู้ร่วมงานนักวิจัยและนักข่าว นั่งรถบัสโดยสารครับ เพื่อจะแนะนำการใช้งานและทดสอบการใช้งานแอปพลิเคชัน Safemate โดยสมาร์ทโฟนครับ Safemate นั้นเป็นระบบที่ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน เป็นเครื่องมือในการวัดระดับความปลอดภัยในการขับขี่ เน้นความสะดวกในการใช้งานและเข้าถึงง่ายต้นทุนต่ำ โดยใช้เซ็นเซอร์ที่มีอยู่บนสมาร์ทโฟน ที่เรียกว่า Accelerometer Sensor ซึ่งสามารถประมวลผลเหตุการณ์ในการขับขี่แบบเรียลไทม์นะครับ เช่น การเบรก การเร่ง การเปลี่ยนเลน และเลี้ยวกระทันหัน จะมีการแจ้งเตือนเมื่อมีการขับขี่แบบอันตราย เช่น แจ้งเตือนด้วยเสียง แจ้งเตือนด้วยไอคอนบนแผนที่ มีเครื่องหมายตกใจบนหน้าจอ เครื่องสั่นเมื่อขับเร็วเกินความเร็วที่กำหนด และมีการมีระบบนะฮะในการคิดคะแนนประเมินการขับขี่เป็น A B C D และ F นะครับ ก็ตรงนี้จะเก็บเอาไว้เป็นประวัติการขับรถ แล้วก็เอาไปแชร์บน Facebook ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทางด้านดรเฉลิมพลได้กล่าวอีกว่า ส่วนในเรื่องของความเร็วเขาจะมีแถบสีเตือน ถ้าขึ้นสีเขียว อันนี้จะเป็นความเร็วที่ปลอดภัย ถ้าขึ้นสีเหลืองก็ต้องเริ่มระวัง ถ้าเมื่อไหร่ที่ขึ้นสีส้มๆแดงๆนะฮะ อันนี้เป็นความเร็วสูงแล้ว ถ้าขับไปแล้วมีเหตุการณ์กระทันหันหวาดเสียว เช่นเบรกกระทันหัน เปลี่ยนเลนกระทันหัน ตัวระบบเขาจะจับเซ็นเซอร์ตรงนี้ได้ และจะแจ้งเตือนด้วยเสียง เพื่อให้คนขับนั้นได้ทราบว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น ก็จะได้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่หลังจากนั้นนะครับพอเหตุการณ์ปกติอาจจะจอดข้างทาง คนขับก็จะสามารถมาดูได้ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นตรงไหน เป็นโค้งอันตรายหรือเปล่า หรือว่าตรงนั้นเป็นโค้งหักศอกเป็นต้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาด้วย เช่น เป็นแยกที่มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าบ่อยๆ ก็จะช่วยเพิ่มความระมัดระวังได้เมื่อจะต้องเดินทางผ่านในย่านนั้นนะครับ เราไปฟังเสียงดรเฉลิมพลสายประเสริฐนักวิจัยจาก NECTEC กันครับ
ส่วนส่วนของความเร็วที่จะเป็นส่วนสำคัญก็คือว่าในจะมีแถบสีเตือนนะครับว่าถ้าแถบสีเขียวจะเป็นความเร็วที่ปลอดภัยแถบสีเหลืองคือต้องเริ่มระวังถ้าเป็นแถบสีส้มๆแดงๆเนี่ยคือเป็นความเร็วที่สูงนะครับอันนั้นจะเป็นส่วนของความเร็วนะครับและเมื่อขับรถไปแล้วมีเหตุการณ์กระทันหันหรือเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยหวาดเสียวเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นอาจจะมีการเบรกกระทันหันหรือเป็นการเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่างนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ <coughs> ตัวระบบก็จะจับ จับจับตรงนี้ได้จะสามารถที่จะแจ้งเตือนได้เลยทันทีด้วยเสียงเพื่อให้คนขับได้รับทราบว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังการขับรถมากขึ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคนขับอาจจะมาดูได้ด้วยว่าเกิดขึ้นที่จุดไหนเป็นโค้งอันตรายหรือเปล่าเป็นโค้งหักศอกหรือเป็นแยกที่มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าบ่อยๆครับก็สามารถมาช่วยตรงนี้ได้ด้วยครับ
คุณผู้ชมที่เดินทางนะครับ รวมไปถึงบางท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ แล้วได้ติดตามความก้าวหน้าของแอปพลิเคชันนี้ อยากจะได้ใช้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ไปดาวน์โหลด Safemate ได้ที่ เอ่อเป็นดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับที่ Google Play และก็ App Store นะครับ ในส่วนนี้ก็คิดว่าช่วงสงกรานต์แบบนี้นะฮะใช้กันได้แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของช่วงเวลาที่ขากลับจะได้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวจะลองไปดาวน์โหลดอยู่บ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะกรุงเทพรถโล่งมากๆนะคะแต่กลัวค่ะอาจารย์ว่าดาวน์โหลดมาแล้วนะคะสีที่ได้ออกมาจากหน้าจอสมาร์ทโฟนนะคะ
ดีครับดีครับ ฮะ อืม ทำไมฮะ ฮะ
ของดิฉันน่าจะกลายเป็นสีส้มๆแดงๆ
ฮะ อ้าวอย่าใช้ความเร็วสูง
เพราะว่าขับเร็ว
<laughs> ต้องระวังนิดหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้กับรถสาธารณะได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีอยู่นะฮะสมมุติเรานั่งรถสาธารณะรถบัสรถประจำทางก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขาขับเร็วขึ้นสีส้มๆแดงๆจะได้เก็บบันทึกข้อมูลไปแชร์บน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Facebook หรือแจ้งตำรวจได้เลยนะครับ
อ๋อ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะคะ
อืม
ก็เชิญชวนดาวน์โหลดกันได้นะคะดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะเอาละค่ะ
ใช่ครับ ดีครับ ครับ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวในช่วงสุดท้ายเราจะมีการพูดคุยนะคะ กับทางด้านของท่านนักวิจัยกันด้วยนะคะมาโฟนอินเกี่ยวกับแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
ให้คุณผู้ชมนั้นขับขี่นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ รวมถึงอีกหลายๆเทศกาลได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ
อืมฮะ
ดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะเรื่องของดาราศาสตร์นะคะ
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ทางด้านของท้องฟ้าทางดาราศาสตร์
ครับ
ประเทศไทยของเรานะคะ หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเด็กๆ เยาวชนน้องๆ หนูๆ นะคะแม้แต่คนที่สนใจเข้าไปอยู่ในชมรมของดาราศาสตร์
ฮะ ดีฮะ
การจัดค่ายในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นไปอย่างสวยงามจริงๆค่ะ กับการจัดค่ายดาราศาสตร์สำหรับชมรมดาราศาสตร์ในสถาบันการศึกษานะคะ โดยทางด้านของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน หรือว่าสดร กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้มีการจัดโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ การจัดในครั้งนี้นะคะ อาจารย์ก็คือเป็นการเปิดประสบการณ์นะคะ
ดีฮะ
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจค่ะ ให้กับเด็กๆเยาวชนนะคะ แล้วก็เสริมสร้างความเข้มแข็งในกระบวนการทางด้านดาราศาสตร์นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญคือว่าจะสามารถนำไปขยายผลนะคะ กับการจัดกิจกรรมทางดาราศาสตร์ภายในสถาบันการศึกษา ระดับชุมชน แล้วก็ระดับท้องถิ่นต่อไปได้ด้วยค่ะ ทางด้านของท่านดรสรันโปสยจินดานะคะ ท่านรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ ท่านก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าค่ายดาราศาสตร์สำหรับชมรมดาราศาสตร์นี้นะคะ เป็นการขยายผลมาจากค่ายเยาวชนคนดูดาวค่ะ และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งก็จะมีการจัดขึ้นนะคะ ปีละสองครั้งด้วยกัน แล้วก็ค่ายดังกล่าวเนี่ยนะคะ ถือว่าที่ผ่านมามีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ มีคนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง ทางสดรค่ะ ก็เลยเล็งเห็นนะคะ ถึงความสำคัญของการส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์ของเยาวชนไทยค่ะ ในปีนี้ก็เลยมีความคิดริเริ่มนะคะ ที่จัดทำค่ายดาราศาสตร์สำหรับชมรมดาราศาสตร์ขึ้นนะคะ ในสถาบันการศึกษา โดยที่ว่าจะเน้นนะคะในเรื่องของการเปิดประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้ทักษะและเทคนิคทางดาราศาสตร์ที่มีความเข้มข้นนั่นเองค่ะสามารถที่จะไปพัฒนากิจกรรมดาราศาสตร์ภายในสถาบันการศึกษาขยายผลไปยังชุมชนแล้วก็รวมไปถึงระดับท้องถิ่นได้ดีอีกด้วยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่านอกจากนี้จะเป็นการสร้างเครือข่ายค่ะด้านดาราศาสตร์ระดับเยาวชนไปแลกเปลี่ยนความรู้นะคะระหว่างเยาวชนในภูมิภาคต่างๆได้อีกด้วย สำหรับค่ายดาราศาสตร์นะคะสำหรับชมรมดาราศาสตร์ในสถาบันการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมก็มีการจัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะเมื่อวันที่ สิบถึงสิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะที่ศูนย์บริการข้อมูลสารสนเทศและฝึกอบรมทางดาราศาสตร์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะภายในค่ายเขาบอกว่ากิจกรรมนั้นเข้มข้นและน่าสนใจมากๆมีการบรรยายความรู้ทางดาราศาสตร์นะคะถ่ายภาพดาราศาสตร์แบบง่ายๆนะคะสังเกตท้องฟ้าเบื้องต้นนั่นเองและนอกจากนี้คือว่ายังมีการใช้งานอุปกรณ์ทางดาราศาสตร์อย่างเช่นกล้องโทรทัศน์ค่ะกล้องสองตาการใช้แผนที่ดาวกิจกรรมดูดาวนะคะแล้วก็การตั้งกล้องโทรทัศน์สังเกตวัตถุท้องฟ้าที่ยอดดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะมีการจัดกลุ่มกันนะคะแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะได้เยี่ยมชมหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติค่ะเจ็ดรอบพระชนมพรรษาเพื่อเป็นการศึกษาโครงสร้างนะคะการทำงานแล้วก็ชมความอลังการของกล้องโทรทัศน์นั่นเองค่ะซึ่งก็มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะถึง สองจุดสี่ เมตรถือว่าเป็นกล้องโทรทัศน์นะคะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยนะคะก็มีสถาบันการศึกษาค่ะที่ผ่านคัดเลือกนะคะเข้าร่วมจำนวน สิบ สถาบันด้วยกันขออนุญาตเอ่ยรายชื่อสักนิดนึงว่ามีสถาบันอะไรบ้างนะคะ ไปเริ่มกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะวิทยาเขตกำแพงแสนโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคมจังหวัดชัยภูมินะคะโรงเรียนสิงห์บุรีโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนอุดมดารุณีจังหวัดสุโขทัยนะคะโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้ากรุงเทพมหานครค่ะโรงเรียนหันคาราชรังสฤษฎิ์นะคะจังหวัดชัยนาทโรงเรียนยโสธรพิทยาคมโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญค่ะมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีนะคะและปิดท้ายโรงเรียนสายบุรีค่ะแจ้งประชาครจังหวัดปัตตานีแต่ละสถาบันเนี่ยนะคะอาจารย์คุณผู้ชมคะก็จะมีผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมสามคนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งคนก็รวมทั้งสิ้นสี่สิบคนด้วยกันค่ะ
ฮะ ครับถัดจากนี้ไปเราก็จะมีนักดาราศาสตร์เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความรู้ความสามารถนะฮะ
ค่ะ
ดูดาวนั้นได้อะไรมากกว่าที่หลายๆคนคิดด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากการดูดาวแล้วอยากจะให้ลองมาดูเรื่องของยุงบ้างนะครับยุงเยอะทีเดียวอากาศร้อนๆแบบนี้บางคนคิดว่าไม่น่าจะมียุงเยอะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ผมเห็นบางที่เลยนะครับโอ้โหไปไหนมาไหนนี่ยุงชุมมากเลยครับน้องนุ่นฮะ
อืม ค่ะทำยังไงดีคะ
ดังนั้น ต้องหาวิธีการและที่ผ่านมานั้นเวลาที่เวลายุงเยอะๆนะครับก็จะเห็นนะฮะเจ้าหน้าที่เขาเอาเครื่องฉีดพ่นไล่ยุงหรือว่ากำจัดยุง
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ ทำไปทำมามันแก้ปัญหาได้ในระยะสั้น
อืม
ดังนั้นล่าสุดนี้นะครับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้เผยว่ามีการใช้จุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Bacillus sphaericus หรือว่า บี เอส เนี่ยฉีดพ่นลงในแหล่งน้ำเน่าขังที่พบยุงรำคาญเพียงชนิดเดียวติดต่อกันสามเดือนเนี่ยปรากฏว่าอาจจะทำให้ยุงดื้อ
ค่ะ เออ
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือพอมันดื้อแล้วมันก็เพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้นจุดนี้จะต้องหาวิธีการแก้นะครับซึ่งก็จะมีคำแนะนำจากองค์การอนามัยโลกบอกว่าควรใช้สารกำจัดลูกน้ำยุงที่เหมาะสมนะฮะจะเป็นอะไรยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ค่ะ อืม
นายแพทย์อภิชัยมงคลอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยว่าปัญหายุงรบกวนเป็นปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งต่อการดำรงชีวิตของคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุงที่เป็นยุงรำคาญนะครับที่นำพาหะโรคฟิลาเรียหรือว่าโรคเท้าช้างซึ่งมีแหล่งเพาะพันธุ์ในแหล่งน้ำเน่าและท่อระบายน้ำ ซึ่งที่ผ่านมาการพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดยุงตัวเต็มวัยนั้นมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและต้องผ่านการอบรมวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องใช้งบประมาณสูงแต่ได้ผลในระยะสั้นๆเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นทั้งนี้จากผลการวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ผ่านมาก็พบว่าการกำจัดลูกน้ำยุงรำคาญสามารถดำเนินการได้ในเบื้องต้นดังต่อไปนี้นะครับโดยการเก็บขยะที่ลอยอยู่บริเวณน้ำเน่าเสียขึ้นมาแล้วก็อาจจะปล่อยปลาที่เป็นปลากินลูกน้ำลงไปร่วมด้วยอย่างไรก็ตามมาตรการเบื้องต้นเหล่านี้ยังไม่สามารถลดจำนวนของลูกน้ำยุงรำคาญได้มากเพียงพอจึงจำเป็นต้องใช้สารกำจัดลูกน้ำยุงรำคาญที่เหมาะสมซึ่งทางองค์การอนามัยโลกก็ได้แนะนำว่าให้หาสารที่มีความปลอดภัยสูงต่อมนุษย์และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมมาใช้ได้แก่สารยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลงเช่นไดฟลูเบนซูรอนหรือจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือโนวาลูรอนแล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือจุลินทรีย์บาซิลัสสเฟียริคัสหรือว่า บี เอส ไปฉีดพ่นลงในแหล่งน้ำเน่าที่พบลูกน้ำยุงรำคาญ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับทางนักวิจัยของทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้พบว่าการใช้จุลินทรีย์ บี เอส เพียงชนิดเดียวติดต่อกันประมาณถึงสามเดือนจะก่อให้เกิดการดื้อในภายหลังจึงได้ทดลองมาใช้จุลินทรีย์ บี เอส ไปผสมกับจุลินทรีย์บาซิลัสทูริงจิเอนซิสนะครับหรือ บี ที ไอ ผลปรากฏว่าสามารถควบคุมยุงรำคาญได้อย่างน้อยสามสัปดาห์
อืม
ทั้งนี้จุลินทรีย์ดังกล่าวที่นำมาใช้นั้นไม่ใช่ส่วนที่มีชีวิตแต่